อี สี่ ของเขาเนี่ยมีชื่อว่า Leisure in Luster Out เขาบอกว่าเมื่อมีเขตแดนอยู่เนี่ยจะลด Attack ของศัตรูลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตัวเอฟเฟกต์นะ แต่ประเด็นคือความสามารถมันอะไม่สมเป็น อี สี่ สุดๆไปเลยนะ อย่าลืมว่า อี สี่ เนี่ยต้องเปิดตัวละคร ห้า ตัวนะ และได้แค่ลด damage มอนลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเป็น mechanic ที่ไม่ได้มีประโยชน์เลยในเกมที่แนวที่เราต้องการจะฆ่ามอนให้ได้ไวที่สุดนะ อันนี้โดยโดยสรุปคือมันทำให้มอนตีเราเบาลงอะ่ะ มันก็เลยดูไม่จำเป็นและแปลกมากๆ ที่ความสามารถอันนี้เนี่ยมันมีอยู่ คือแค่มีก็แปลกแล้วนะ <laughs> แล้วมันมาอยู่ถึงตั้ง อี สี่ นะ แล้ว Jiaoqiu เนี่ยมันเป็นตัว debuff ที่ออกแบบมาก็รู้ๆกันอยู่นะให้เล่นกับอาคาดอนโดยเฉพาะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ออกแบบมาดันทางนี้ไปเลยก็ได้ เช่น อี สี่ buff ทำให้ตาให้แดงขึ้นอีก ลด defense มอน เพิ่ม stack อะไรก็ว่าไป และที่ตลกมากๆก็คือความสามารถลด attack ศัตรู สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย สุดท้ายท้ายสุดครับ มีตัวละครใหม่ตัวหนึ่งที่มีเหมือนกันชื่อไฮซิเลนนั่นเองตัว patch ล่าสุดนี้เลยนะ แถมครับไฮซิเลนมีตั้งแต่ อี ศูนย์ ด้วย oh my god คือ Jiaoqiu มี อี สี่ แต่ไฮซิเลนมี อี ศูนย์ คืออะไร คือเขาอาจจะกลัวเอามาเล่นคู่กันแล้วลด attack มอน สามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ก็ค่อนข้างเศร้ามากสำหรับเอเดรอนนี้นะ ถ้าเป็นอะไรที่เพิ่ม damage เพิ่มความแบบไวในการเคลียร์มอนมันก็จะตรงไปตรงมากว่านะ อันนี้มันลด attack มอนเฉยเลยแล้วไปอยู่ลึกซะด้วยนะฮะ